สถานีวิทยุสราญรมย์ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
คุยกันเพลินๆ คุยกันจันทร์พุธศุกร์
ครับสวัสดีครับรายการคุยกันวันจันทร์มาพบกับท่านผู้ฟังอีกแล้วครับผมสรยุทธชาติสมบัติดำเนินรายการครับก็เป็นการคุยกันช่วง หกโมงครึ่งนะครับจนถึง เจ็ดโมงครับที่สถานีวิทยุสราญรมครับคลื่น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเฮิรตซ์แห่งนี้นะครับก็เป็นวิทยุการทูตเพื่อประชาชนนะครับเป็นวิทยุในแง่ที่ว่าเฮาก็ยังกระจายเสียงใน ระบบ เอ เอ็ม นะครับซึ่งเป็นระบบดั้งเดิมนะครับแล้วก็เข้าถึงพื้นที่ต่างๆได้อย่างกว้างขวางนะครับเราสถานีวิทยุของเฮาก็เป็นสถานีที่มีคลื่นแห้งที่เดียวนะครับเราเรื่องวิทยุการทูตการทูตหมายถึงว่าเป็นการสร้างความเข้าใจที่ดีซึ่งกันและกันนะครับสำหรับประชาชนนะครับเพื่อประชาชนก็ตรงไปตรงมานะครับเพื่อประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าในประเทศนะครับรวมถึงเพื่อนบ้านของไทยด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับอาเซียนเนี่ยก็จะเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วนะครับเราภาษาหรือว่าประเทศหรือว่าเชื้อชาติเนี่ยก็บ่ได้เป็น ข้อขัดข้องนะครับ ในการที่ พลเมืองต่างๆเนี่ยจะ พบปะหรือว่าสังสรรค์หรือว่าแลกเปลี่ยนความเห็นกันแล้วก็ทางสถานีวิทยุสราญรมเนี่ยก็จะพยายาม นำเอาข้อมูลหรือว่า เรื่องที่น่าสนใจนะครับที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังเนี่ยมาบอกให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับรายการ คุยกันวัน ศุกร์กับวันจันทร์เนี่ยที่ผมจัดอยู่เนี่ยก็เป็นรายการภาษาอีสานรายการเดียวของสถานีนะครับเพราะว่า ผมคิดว่า เรื่องของการเว้าภาษาอีสานเนี่ย ก็เป็นเอกลักษณ์อันนึงนะครับเพราะว่าภาษาอีสานเนี่ยมีการใช้กันแพร่หลายใน ทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะครับทางภาคเหนือก็พอมีนะครับแล้วก็ ถ้าข้ามฝั่งไป ทางอีกฝั่งหนึ่งของฝั่งโขงเนี่ยนะครับก็ยังเป็นภาษาที่ คุยกันรู้เรื่องนะครับกับ เพื่อนๆท่านผู้ฟังจากสปป.ลาวนะครับหรือว่าบางส่วนของทางกัมพูชาหรือว่าทางตอนใต้ของจีนเนี่ยก็สามารถที่ฟังภาษา อีสานเนี่ยได้นะครับก็ผมก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะพยายามเอาเรื่องที่คิดว่า เป็นเรื่องที่น่าสนใจทั้ง ทั้งเมืองไทย เมืองจีนเมืองลาวเมืองกัมพูชาเวียดนาม ต่างๆเลยนะครับก็พยายามที่จะเอามาสอดแทรกไว้ในรายการก็พยายาม เต็มที่นะครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดเนี่ยที่อยากจะให้ผมเว้าเรื่องนี้อย่างเนี่ยก็ ขอเชิญเขียนจดหมายมาได้นะครับผมก็ยินดีนะครับแล้วก็ทุกท่านเนี่ยถ้าเขียนจดหมายมาเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลจากผมนะครับซึ่งผมก็ขอเก็บไว้เป็นความลับว่าจะให้อย่างแต่ว่าก็คิดว่าเป็นรางวัลที่น่าจะ มีความคุ้มค่านะครับสำหรับการเขียนจดหมายที่จะ ส่งมาถึงรายการนะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับก็คงจะเว้าให้ฟังถึงเรื่องที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็หลายเรื่องหลายเล่านะครับเรื่องที่มีคนเว้าถึงกัน อยู่ ซึ่งซึ่งผมก็เว้าในรายการที่ผ่านมาในวันศุกร์เนี่ยก็คือเรื่องของเรื่องของดาวตกอุกกาบาตเนี่ยนะครับที่มีความเชื่อว่าเอออาจจะเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างบอนะครับผมก็บอกว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติเพราะว่าเรื่องของดาวตกเรื่องของอุกกาบาตเนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ทุกมื้อทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้ว ความแตกต่างเนี่ยก็คือว่า อาจจะมีบางมื้อเนี่ยที่เป็น ดาวขนาดใหญ่ที่เหตุให้เกิดมีแสงขึ้นมาสามารถที่มีคนเห็นได้หลายๆคนเนี่ยนะครับแล้วก็ แสงนี่จะเป็นแสงอย่างก็แล้วแต่นะครับแสงสีอย่างก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับ วัตถุเคมีนะครับที่อยู่ในก้อนหินก้อนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแสงเนี่ยก็ อาจจะเป็นแสงสีเขียวแสงสีเหลืองแสงสีแดงแสงสี ฟ้าๆ เป็นไปได้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองก็หรือว่าอีหยังก็แล้วแต่ที่บางคนก็พยายามพยายามโยงไปนะครับเพราะว่าเรื่องของ โหราศาสตร์เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ ดาราหรือว่าเรื่องของดวงดาวแม่นบ่ครับที่นี่ก็หลายคนพอเห็นเรื่องของเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติขึ้นมาก็พยายามโยงเข้าไปถึงเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงอย่างต่างๆเนี่ยนะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ที่ผมอยากจะว่าก็คือว่า ตอนนี้ก็มีความชัดเจนนะครับเรื่องของโรดแมปของไทยเนี่ยที่ คิดว่าการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นได้ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็บ่กี่อึดใจละเพราะว่าเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้ก็ถึง ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับก็ถึงใกล้สิ้นปีแล้วผมจำได้ว่าตอนที่ช่วงต้นปีที่ไปเฉลิมฉลองกันเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าโอ้อีกปีนึงเนี่ย คงจะนานพอสมควรนะครับแต่ว่าแป๊บเดียวนะครับเวลาเรา คิดเบิ่งว่าปีนึงมีสามร้อยหกสิบห้ามื้อแม่นบ่ครับสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย เวลาล่วงเลยไปเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยก็คงจะได้เฮ็ดอีหยังดีๆนะครับสำหรับแต่ละท่านที่ยังบ่สามารถคิดว่าจะเฮ็ดอีหยังได้เนี่ยก็คงจะต้องรีบวางแผนไว้ว่าจะเฮ็ดอีหยังต่อไปในอนาคตนะครับ สำหรับผมก็คิดว่า อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ก็จัดรายการวิทยุนะครับแล้วก็พยายามพบปะกับเพื่อนฝูงออกไปให้ความรู้กับประชาชนนะครับบางเทื่อก็ออกไปสอนหนังสือบางเทื่อก็มีคนเชิญให้ไปเว้าในที่ต่างๆผมก็ไปนะครับแล้วก็ บ่จำกัดเนี่ยนะว่าจะเป็นเว้าเรื่องหยังถ้าเป็นเรื่องที่ผมพอมีความรู้เนี่ยผมก็ไปนะครับแล้วก็บ่ได้ เรียกร้องเรื่องของค่าตอบแทนว่าไปเว้าเรื่องนี้จะ ต้องมีค่าตอบแทนก็คือว่าไปเป็นเรื่องวิทยาทานเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ เหตุผลก็คือว่าผมคิดว่าประเทศไทยอยู่ในช่วงสำคัญอย่างยิ่งซึ่งเรื่องของความรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่ จะเป็นสิ่งที่จะเป็นเข็มทิศเนี่ยจะนำประเทศไทยไปสู่อนาคตที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีโอกาสเนี่ย ถึงแม้ว่าเป็นโอกาสอันน้อยนิดนะครับผมก็จะพยายามพยายามที่จะ ให้ในเรื่องของสังคมนะครับตอบแทนเพราะฉะนั้นการจัดรายการวิทยุเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ พยายาม สร้างสุนทรียภาพขึ้นมานะครับบางเทื่อก็เอานักดนตรีนักร้องเนี่ยมาแสดงในรายการนะครับผมก็จะพยายามจัดขึ้นมาอยู่เป็นประจำนะครับตัวเองก็พยายามไปฝึกฝนในเรื่องนี้เพราะว่าคิดว่า เรื่องของสุนทรียศาสตร์เนี่ยเรื่องของการร้องเพลงเรื่องของดนตรีเรื่องของการละเล่นเนี่ยนะครับก็เป็นสันทนาการเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเพราะว่าชีวิตเนี่ยถ้าจะมีแต่ความเคร่งเครียดเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะเฮ็ดให้เขาเนี่ย คุณภาพก็อาจจะบ่ดีนะครับตอนที่ผมเรียนหลักสูตรนักบริหารการทูตเนี่ยก็จะมีหลักสูตรในเรื่องของสุนทรียภาพนะสุนทรียศาสตร์เนี่ยเฮ็ดให้คนเนี่ยมี เรื่องของการที่จะไปเบิ่งเรื่องของศิลปะนะครับไปหลายอย่างเลยไปเบิ่งศิลปะไปฟังดนตรีแล้วก็ เรียนเรื่องของการร้องเพลงการร้องเพลงนี่ก็เป็นการผ่อนคลายนะครับตอนหลังก็ง่ายขึ้นสำหรับคนทั่วไปเพราะว่ามีเรื่องของคาราโอเกะขึ้นมานะครับ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีเนี่ยผมคิดว่า แต่ละท่านเนี่ยถ้าสนใจในเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยน่าจะไปฝึกนะครับเพราะว่าการร้องเพลงเนี่ยมีเรื่องของการฝึกออกเสียงนะครับฝึกของการหายใจเพราะว่าการหายใจเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการร้องเพลงเพราะว่าเสียงนี่จะออกมาได้จากการ ที่มีลมออกมานะครับแล้วก็เราจะต้องรู้จักการเก็บลมไว้ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วสำหรับผมเองผมเองเนี่ยผมก็ ให้ความสำคัญเรื่องนี้เพราะว่า ในชีวิตของการเป็นนักการทูตเนี่ยจะต้องออกไปพบปะกับคนหลากหลายนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่จะต้องออกไปก็คือว่าการออกไป พบปะการไปเว้าจังซี่นะครับถ้าเฮาบ่ได้ฝึกฝนไว้เนี่ย ก็อาจจะมีความตื่นเต้นนะครับ ภาษาฝรั่งบอกว่าเป็น stage fright คือว่าเป็นการตื่นเวทีถ้าตื่นเวทีแล้วก็ต่อให้เฮามีความสามารถขนาดไหนเนี่ยก็จะ บ่บ่กล้าที่จะแสดงออกนะครับเคยเคย ละเล่นเคยเว้าเก่งก็พออยู่ต่อหน้าสาธารณะสาสาธารกำนั่นเนี่ยก็เว้าว่าออกนะครับหลายคนเป็นจังซั่นจริงๆก็คือว่าอยู่กับ หมู่พวกเพื่อนฝูง สี่ห้า คนเนี่ยโอ้ยเก่งเว้าได้ทุกเรื่องนะครับถามอิหยังอ่ะฉะฉานแต่ว่าพ่อให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับพ่อต้องออกไปต่อหน้าเวทีไปหน้าชั้นเนี่ยนะครับหรือว่าไปในที่ประชุมที่มีคนอยู่สามร้อย สี่ร้อยคนเนี่ยเว้าบ่ออกนะครับ ก็จากที่คนเป็นคนเคยฉะฉาน พูดจาก็ปรากฏว่าตะกุกตะกักนะครับเพราะว่าตื่นเต้นนะครับตรงนี้ก็ต้องมีการฝึกฝนนะครับคือกันกับเรื่องทุกเรื่องนะครับการกีฬาการดนตรีนะต้องฝึกฝนอยู่ตลอดนะครับภาษาต่างประเทศก็คือกันเนี่ยต้องฝึกฝนเพราะว่าในยุคของอาเซียนที่เป็นประชาคมเดียวกันเนี่ยนะครับเรื่องของการเว้าภาษาต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นสิ่งสำคัญภาษาอังกฤษเนี่ยผมคิดว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยน่าจะถือว่า ต้อง อนุมานหรือว่า สันนิษฐานว่าทุกคนเนี่ยพอจะมีความรู้เรื่องของภาษาอังกฤษ จะฮู้มากฮู้น้อยนะครับก็ ก็แล้วแต่ว่าฮู้ระดับใดนะครับแต่ว่าผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยควรจะสามารถสื่อสารกันได้นะครับและอีกภาษาหนึ่งที่เฮาเห็นว่ามีความสำคัญก็คือเรื่องของภาษาจีนเพราะว่า จีนอันดับแรกเนี่ยก็เป็นประเทศที่ มีพลเมืองหลายที่สุดในโลกนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะถูกอินเดียเนี่ยแซงขึ้นไปนะครับ แต่ว่าจังใดก็แล้วแต่เนื่องจากว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศขนาดใหญ่เนี่ยแล้วก็คนจีนก็ออกมาท่องเที่ยวโดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยนี่ก็หลากหลายทีเดียวนะครับความสัมพันธ์ไทยจีนก็มีความ แนบแน่นกันนะครับตอนนี้ก็มีการเจรจาในเรื่องของการเฮ็ดเรื่องของรถไฟที่จะเป็นความร่วมมือกันระหว่างไทยจีนนะครับแล้วก็ สินค้าของจีนก็เป็นสินค้าที่เรียกว่ามีความย่อมเยาในเรื่องของราคานะครับ หลายประเทศที่ที่ผมเคยไปสัมผัสสมัยที่ผมอยู่เมืองจีนเนี่ยก็ไปสั่งของจากเมืองจีนแม้แต่ทางสหรัฐหรือว่าทางสหภาพยุโรปเนี่ยครับหลายประเทศ เวลา ต้องการที่จะ เฮ็ดของบางอย่างยกตัวอย่างอย่างเรื่องของเฮ็ดสะพานเนี่ยนะครับการสร้างสะพานเนี่ยก็ต้องไป เฮ็ดในเมืองจีนนะครับหรือว่าการต่อเรือเนี่ยต่อเรือก็ไปต่อในเมืองจีนตอนหลังเนี่ยผมก็เห็นว่าเอ๊ะจีนก็มีพัฒนาการสูงนะครับ ท่านผู้ฟังอาจจะเห็นว่าใน สองสาม มื้อที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็มีการ unveil หรือว่ามีการเปิด เปิดม่านในเรื่องของการเฮ็ด เครื่องบินนะครับเครื่องบินโดยสาร แต่ว่าในในเมืองจีนเองเนี่ยก็มีการซื้อเครื่องบินโดยสารจากต่างประเทศอยู่ อยู่เป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะจากทางทาง ยุโรปหรือว่าทางสหรัฐเพราะว่าเป็นคู่ค้ากันนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของ การตึงเครียดที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้นะครับที่ทางสหรัฐเนี่ยส่งเรือรบไปลาดตระเวนใกล้ๆกับ น่านน้ำที่มีการกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์กัน ระหว่างหลายประเทศนะครับรวมถึงอาเซียนเนี่ยนะครับก็เหตุให้เกิด ความ ตระหนกอยู่พอสมควรนะครับ ทั้ง รัฐมนตรีกลาโหมของอาเซียนก็ออกมาบอกว่าเอออยากจะให้สถานการณ์เบาบางลงนะครับให้ มีการคุยกันนะครับเพราะว่าการคุยกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของการทูตนะครับเป็นเป็นสิ่งที่คล้ายๆกับทางสถานีวิทยุสราญรมที่กำลังเฮ็ดอยู่ปัจจุบันเนี่ยคือถ้ามีการคุยกันเนี่ยความเข้าใจก็จะมีกันหลายขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้ง รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐเนี่ยเพิ่นก็ขึ้นไปบนเรือรบ ทีโอดอร์รูสเวลต์นะครับเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ลาดตระเวนอยู่ใกล้ๆกับทางทะเลจีนใต้นะครับเป็นการส่งสัญญาณกันว่าทางสหรัฐเนี่ยต้องการที่จะยืนยันในเรื่องของหลักการ freedom of navigation ก็คือหมายว่าเสรีภาพในการเดินเรือที่ทุกประเทศเนี่ยสามารถเดินเรือได้โดยเสรีในทะเลหลวงนะครับทะเลหลวงเนี่ยถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมนะครับเป็นมรดกร่วมของมนุษยชาติที่บ่มีไผเนี่ยสามารถที่จะยึดครองเป็นของตัวเองได้นะครับตรงนี้เป็นหลักกฎหมายระหว่างประเทศ อีกอันนึงที่คล้ายกันก็คือเรื่องของ Exclusive Economic Zone นะครับเรื่องของ สิทธิ เขตเศรษฐกิจจำเพาะนะครับตรงเนี้ยที่ สามารถยืดออกไปถึงสองร้อยไมล์ทะเลที่แต่ละประเทศเนี่ยสามารถที่จะเอาไป ใส่ทรัพยากรใดแต่ว่าก็ มีสิทธิ์ใส่ทรัพยากร แต่ว่าเสรีภาพในการเดินเรือเนี่ยก็ยังเป็นของสากลอยู่ครับแล้วก็แต่ละประเทศก็สามารถเดินได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ ผมผมคิดว่าเป็นหลักการที่ประเทศไทยก็ก็ให้การสนับสนุนหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่บ่ได้มีขนาดใหญ่มากนักนะครับเป็นประเทศขนาดกลางๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลประโยชน์ของไทยหรือว่าผลประโยชน์ของอาเซียนผลประโยชน์ของเพื่อนบ้านของไทยเนี่ยก็คือว่า ถ้าทุกประเทศเนี่ยเคารพกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ โลกเนี่ยก็จะมีความน่าเป็นอยู่ หลายขึ้นนะครับพอหมายถึงว่า อย่างน้อยเนี่ยเกิดอิหยังขึ้นเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยจะมาคุยกันนะครับแล้วก็บ่ได้ใช้กำลังนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยภูมิภาคแถบเนี่ยก็เป็นภูมิภาคที่เคยมีความขัดแย้งอยู่สูงนะครับอ่าก็ บ่โดนนะครับเมื่อประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนี่เองนะครับแล้วก็เพิ่งผ่านพ้นไปสงครามเย็นก็จบไปแล้วนะครับตอนนี้ก็บ่อยากให้มีเหตุการณ์จังซั่นเกิดขึ้นอีกนะครับผมก็คิดว่าเฮาก็ควรจะมีความร่วมมือกันนะครับอย่างอย่างยกตัวอย่างว่าในเรื่องของแม่น้ำโขงก็มีการที่จะ หารือกันนะครับมี มีคณะกรรมาธิการ ว่าในเรื่องของแม่น้ำโขงเนี่ยในการที่จะ เอา น้ำเนี่ยในแม่น้ำโขงมาใส่เพราะว่าตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย ก็คือว่า ทุกประเทศก็มีสิทธิ์ใส่นะครับแต่ว่าจะต้องบ่ให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นอันนี้เป็นหลักกฎหมายระหว่างประเทศนะครับแต่แต่เรื่องของแม่น้ำแม่น้ำโขงเนี่ยเนื่องจากว่าเขามีคณะกรรมการร่วมกันอยู่เนี่ยนะครับถ้ามีหยังก็แล้วแต่เนี่ยควรจะมีการ พบปะมีการพูดคุยกันนะครับเรื่องของการสร้างเขื่อนต่างๆก็คือกันก็ควรจะมีการคุยกันนะครับในฐานะเป็น เป็นเพื่อนบ้านเพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเฮาบ่สามารถที่จะ ยกบ้านหนีจากกันได้นะครับจังใดก็ อยู่นำกันอยู่นำกันก็อยู่ด้วยความเข้าใจกันนะครับมีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน แล้วก็ ถ้อยที่ถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันตรงนี้ผมคิดว่าเป็นหลักการสำคัญซึ่ง ซึ่งเรื่องของวิทยุการทูตเพื่อประชาชนเนี่ยนะครับเรื่องของวิทยุสราญรมเนี่ยก็คงจะสนับสนุนตรงนี้อย่างหนักแน่นนะครับผมก็ คาดหวังว่า เมื่อเฮาเป็นประชาคมเดียวของอาเซียนแล้วเนี่ยนะครับการพบปะพูดคุยกันเนี่ยจะมีอยู่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ การที่เฮามีการท่องเที่ยวนะครับของไทยเองปีนี้การท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเรียกว่าบูมที่เดียวเพราะว่า เบิ่งๆแล้วเนี่ยอาจจะถึงสามสิบล้านคนนะครับนักท่องเที่ยวเพราะว่าเฮาเพิ่งฉลองไป ที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยประมาณสักยี่สิบสี่ล้านคนเองครับ เอ่อก็เหลือเหลืออีกแค่หกล้านคนเนี่ยถึงสามสิบล้านคนแล้วนะครับก็ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ถือว่า เป็นประเทศที่ทุกคนเนี่ยเวลา เว้าถึงประเทศไทยก็จะบอกว่าเป็นประเทศที่มี ไมตรีจิตนะครับก็อยากจะมาเพราะว่าเป็นสังคมเปิดนะครับสังคมเปิดก็หมายถึงว่าทุกคนก็เข้ามาได้การติดต่อค้าขายการติดต่อตั้งแต่ในอดีตเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคโบราณเลยครับตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยามาอยุธยานี่ก็ ตอนนั้นอยุธยาก็เป็นถือว่าเป็นศูนย์กลางของการค้าขายในแถบนี้คือกันนะครับตั้งแต่ยุคสมัยพระนารายณ์มาจนมาตั้งแต่ มาถึงรัตนโกสินทร์นะครับรัตนโกสินทร์ก็คือกันนะครับจน ช่วงช่วงรัชกาลรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าก็มีทางโลกตะวันตกเนี่ยก็มาตรงนั้นก็ มีการติดต่อค้าขายกันนะครับแล้ว ตอนเนี้ยการติดต่อค้าขายกันเนี่ย กับมีประเด็นในเรื่องของของ ที พี พี เนี่ยครับที่ทางสหรัฐเนี่ยเพิ่นเจรจาตกลงกันกับ เพื่อนๆนะครับสิบสองประเทศเนี่ย เราทั้งไทยเนี่ยก็ก็มีการพิจารณาอยู่คือกันเพราะว่าการทำความตกลง Free Trade นะครับหรือว่าการค้าเสรีเนี่ย เป็น เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้การส่งออกเนี่ยง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยการนำเข้าก็จะลงง่ายขึ้นคือกันเพราะว่าของพวกเนี่ยเป็น เป็นลักษณะของการแลกเปลี่ยนนะครับ เราบ่สามารถที่จะส่งของไปอย่างเดียวแต่ว่าต้องต้อง มีการนำเข้าคือกันนะครับ เนื่องจากว่า ทั้งองค์การการค้าโลกเนี่ย แต่ในอดีตเนี่ยทุกคนก็คาดหวังว่า จะสามารถเจรจาในเรื่องของการค้าหรือว่าลดภาษีกันได้แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยหลังจากที่ อยู่มายี่สิบปีนะครับองค์การการค้าโลกที่ก่อตั้งเมื่อประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าเนี่ย ตอนนี้ก็เกิด ภาวะวิกฤต ในเรื่องความเชื่อคือกันว่าองค์การการค้าโลกเนี่ยจะเดินหน้าไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับช่วงที่ผมอยู่เจนีวาซึ่งซึ่งปฏิบัติงานในในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องขององค์การการค้าโลกเนาะก็ พยายามผลักดันทุกคนนะครับที่เข้าไปร่วมเนี่ยก็พยายามผลักดันเพื่อที่จะบอกว่า ให้ องค์การเนี่ยมีความสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราเทียบกับองค์การสหประชาชาติเนี่ย ที่สามารถที่จะรักษา เสถียรภาพของโลกได้เนี่ยองค์การการค้าโลกเนี่ยมีส่วนดีอย่างยิ่งอันหนึ่งก็คือว่า มีความสามารถในการที่จะระงับข้อพิพาทของเรื่องของการค้าแต่ละประเทศยกตัวอย่างที่ เคยเคยเว้าไว้ก็คือว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเคยฟ้องไทยในเรื่องของบริษัทฟิลิปมอริสแม่นบ่ครับที่ทางการไทยเนี่ย เรียกเก็บภาษีสูงนะครับเนี่ยช่วง สองสาม มื้อเนี่ยฟิลิปมอริสก็ ก็ได้ออกมา ทำนองที่ว่าอยากให้รัฐบาลไทยเนี่ย drop หมายถึงว่ายกเลิกคดีที่ ที่ที่ทางการไทยเนี่ยจะดำเนินคดี ในคดีอาญานะครับ เราเรื่องเรื่องเนี่ยก็ก็เกี่ยวพันกันเพราะว่า ตอนที่ฟิลิปปินส์ฟ้องไทยเนี่ยนะครับ ก็ เป็นเป็นสิ่งที่ตอนนี้ก็ยังมี มีข้อพิพาทกันอยู่ใน ดับเบิลยู ที โอ อยู่นะครับก็ยังบ่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ แล้วก็ทุกๆเดือนเนี่ยจะมีองค์การองค์กรหนึ่งเนี่ยใน ดับเบิลยู ที โอ หรือว่าองค์การการค้าโลกเนี่ย เรียกว่า คณะผู้พิจารณาในเรื่องของข้อพิพาทเนี่ย ทุกเดือนเนี่ยก็จะจะพิจารณาในเรื่องเนี่ยเพราะว่าทางฟิลิปปินส์เนี่ย เพิ่นก็กำหนด agenda หมายถึงว่า กำหนดวาระการประชุมเนี่ย เรื่องของข้อพิพาทไทยฟิลิปปินส์ในเรื่องของ บุหรี่เรื่องของยาสูบเนี่ยนะครับ เพิ่นก็จะไป เว้าให้ สมาชิก ขององค์การการค้าโลกหนึ่งร้อยหกสิบประเทศเนี่ยบอกว่าทั้งไทยเนี่ยบ่ได้ปฏิบัติตามคำตัดสินนะครับเพราะว่าไทยเนี่ยกำลังดำเนินคดีอาญากับ ผู้นำเข้านะครับหมายถึงว่าเป็นบริษัทฟิลิปมอริสไทยแลนด์เนี่ยตรงเนี้ย ก็ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเรื่องละเอียดอ่อนทีเดียวซึ่งผมคิดว่า ข้อพิพาทในในอาเซียนเนี่ย ดีที่สุดก็คือว่าประเทศอาเซียนเนี่ย คุยกันนะครับคุยกันในท้ายที่สุดเนี่ย ทุกประเทศเนี่ยก็คงจะหาจุดกึ่งกลางในการที่จะหา ข้อตกลงกันได้นะครับ ถ้า สมมุติว่าข้อพิพาทไทยฟิลิปปินส์เนี่ยถูก กระพือขึ้นไปนะครับก็คงจะเฮ็ดให้ แต่ละประเทศเนี่ย ก็มีความกระอักกระอ่วนกันนะครับไทยก็รู้สึกกระอักกระอ่วนฟิลิปปินส์ก็กระอักกระอ่วนตรงเนี้ยนะครับ ผมว่าดีที่สุดเนี่ยไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยน่าจะคุยกันนะครับแล้วก็คุยกัน ก็อาจจะบ่ต้องใส่ทนายความเข้ามาร่วมนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเวลามีมีคดีความเกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมว่า แต่ละประเทศก็แต่งตั้งทนายความนะครับทนายความก็จะมีข้อมูลทางกฎหมายแต่ว่าหน้าที่ของทนายความก็คือเรื่องของ การสู้คดีที่นี่ถ้าทนายความเนี่ยยังอยู่ใน กระบวนการเจรจากันอยู่เนี่ยนะครับก็ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่จะจับเข้าคุยกันเนี่ยอาจจะคุยกันยากนะครับ ผมก็คิดว่า ในการคุยกันถ้าอยากจะแก้ปัญหาจริงๆเนี่ย คงจะต้อง หมายถึงว่าอาจจะบ่ให้ทนายความต่างประเทศเนี่ยเข้า นะครับ เพราะว่า หมายถึงว่าผมอยากจะให้ไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยคุยกันแบบเปิดอกแล้วก็ หาจุดร่วมกันนะครับซึ่งซึ่งก็ผมก็เชื่อแน่ว่า ในอดีตที่ความสัมพันธ์อันดีเนี่ยของไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ย เขาคงจะหา ช่องตรงกลางเนี่ย มาลงได้นะครับ อีกเรื่องนึงเนี่ยที่ที่ผมคิดว่าน่าจะ เว้าต่อเนี่ยก็คือเรื่องของ การร่างรัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยปัจจุบันก็มีหลายสูตรที่เดียวนะครับประธานยกร่างรัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยก็คืออาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เนี่ยเพิ่นก็เป็น ปรมาจารย์ในเรื่องของกฎหมายภายในของไทยเรื่องของการยกร่าง รัฐธรรมนูญร่างกฎหมายนะครับเพิ่นก็เป็นประธานในการยกร่างกฎหมายที่แก้ไขปัญหาเรื่อง ประมงผิดกฎหมาย ไอ ยู ยู เนี่ยนะครับที่ไทยมีปัญหากับ สหภาพยุโรปเนี่ยเพิ่นแปดสิบกว่าปีแล้วแต่ว่าแข็งแรงนะครับมีความคิดเฉียบแหลมเฉียบแหลมที่เดียวนะครับ แต่ว่าประเด็นในเรื่องของ การยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ น่าคิดนะครับเพราะว่า ฉบับก่อนเนี่ยที่อาจารย์บวรศักดิ์เพิ่นยกร่างก็บ่บ่ผ่านการโหวตนะครับ ที่นี่อาจารย์มีชัยเนี่ยก็พยายามที่จะหาจุดตรงกลางนะครับ ก็ผมก็หวังว่านะครับจุดตรงกลางที่ทุกคนยอมรับได้เนี่ยก็ก็น่าจะค้นพบนะครับเพื่อที่จะเฮ็ดให้ประเทศไทยเดินหน้าไปได้เพราะว่าถ้าเฮาบ่สามารถที่จะตกลงกันได้ในเรื่องของกฎเกณฑ์สูงสุดของประเทศเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็ก็จะยากในการที่จะ เดินหน้าต่อไปนะครับจะเดินหน้าถอยหลังเนี่ยก็ทุกคนจะรู้สึกว่ามีมีความ กังวลนะครับว่าจะเฮ็ดจังใดแต่ว่า ในท้ายที่สุดเนี่ยประเทศไทยก็จะต้องมีการเดินหน้านะครับบ่ว่าทางใดทางหนึ่งนะครับต้องเดินหน้า นี่เป็นสิ่งที่เป็นสัจธรรมนะครับเรา กฎหมายรัฐธรรมนูญจึงใดก็ต้องมีนะครับแต่ว่าจะมีในรูปแบบไหนเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าในอดีตเนี่ยก็มีการยกร่างกันหลายเหลือเกินนะครับเฮาก็มีประสบการณ์การใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญมา สิบแปด สิบเก้า ฉบับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มี มีประสบการณ์สูงที่ เรียกว่าได้เห็นทุกมุมนะครับในเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญตั้งแต่ว่า สมัยยุคก่อน ที่ที่เป็น รัฐบาล เป็นรัฐบาลผสมนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าการมีรัฐบาลผสมหลายๆเนี่ยก็เฮ็ดให้การเมืองบ่นิ่งแม่นบ่ครับก็บ่สามารถที่จะเดินหน้าประเทศไทยได้ในในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมและเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับ ตอนหลังก็มีการ ปี สี่สิบเนี่ยก็มีรัฐธรรมนูญออกมา ซึ่งต้องการให้มี ให้มีฝ่ายบริหารที่เข้มแข็งนะครับ พอพอมีฝ่ายบริหารที่เข้มแข็งก็เริ่มเห็นข้อข้อบกพร่องนะครับของฝ่ายบริหารที่เข้มแข็งซึ่งตอนหลังก็ก็มีการเปลี่ยนมาเป็นรัฐธรรมนูญปีห้าสิบใส่กันอยู่พักหนึ่งครับใส่กันอยู่เจ็ดปีก็ก็มี ก็ต้องยกร่างกันใหม่อีกแล้วนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ ผมคิดว่า ก็เป็นสิ่งที่เป็นภารกิจของคนไทยทุกคนเนี่ยว่าจะยกร่างกันอย่างไรเพราะว่าเป็นเรื่องของอนาคตของคนไทยและก็ลูกหลานคนไทยนะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ยกับหลายประเทศที่เขาใช้รัฐธรรมนูญอีกแบบนึงยกตัวอย่างของอังกฤษที่เป็นรัฐธรรมนูญที่บ่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย เป็นระบบ common law แม่นบ่ครับที่ พัฒนามาจาก แมกนาคาตาเรื่องของการคุ้มครองสิทธิประชาชนเนี่ยนะครับ ตรงนั้นเขาก็จะมีความยืดหยุ่นในการที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์นะครับของไทยเนี่ยเป็นระบบ การเขียนกฎหมายนะครับเมื่อ บ่มีการ ใส่นะครับก็จะต้องมีการยกเลิกนะครับหรือว่าถ้าจะนำมาใส่ใหม่ก็ต้องมีการเขียนใหม่ตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งท้าทายสำหรับยุคปัจจุบันนะครับเรา หลายท่านที่ไปนั่งในคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับผมก็รู้จักอยู่หลายคนแล้วก็ก็เชื่อมั่นในเรื่องของความสามารถของเพิ่นว่าเพิ่นคงจะ สามารถยกร่าง ตัว รัฐธรรมนูญที่เป็นที่ยอมรับกันได้นะครับเพราะว่า ถ้าถ้าตรงนี้บ่สามารถยอมรับกันได้เนี่ยผมก็ยังนึกบ่ออกนะครับว่าจะจะเดินหน้าแบบไหนอาจจะต้องมีการเอารัฐธรรมนูญฉบับใดฉบับหนึ่งเนี่ยนะครับมามาปัดใส่หรือบ่หรือว่ามามาปรับนิดๆหน่อยๆหรือบ่เนี่ยตรงนี้ก็ตรง ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องเบิ่งกันต่อไปนะครับก็ก็พยายามให้กำลังใจท่านที่ยกร่างอยู่ครับก็ฮู้ว่ายากนะครับแล้วก็ผมคิดว่าคนไทยก็ควรจะมีภารกิจในเรื่องของการให้ให้คำแนะนำนะครับเพราะว่าเป็นเป็นส่วนร่วมเป็นอนาคตร่วมกันของคนไทย มีอีหยังที่เฮาคิดว่าควรจะมีการปรับปรุงนะครับก็ควรจะ แสดงออกไปนะครับ เรื่องของการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวเพราะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับเนี่ยจะต้องมีการเอามาโหวตนะครับทำประชามติเราประชามติเนี่ยก็จะเป็นสิ่งชี้ขาดว่าจะได้รับการยอมรับหรือบ่นะครับมื้อนี้ผมคิดว่าเวลาของผมเนี่ยคงจะหมดแล้วนะครับผมขออนุญาตลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ